สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องแม่หมูพาโชคค่ะค่ะมองได้ไม่ตัวดีตัวเด็ดตัวดังเนาะค่ะทางช่องแม่หมูก็จะไปสืบเสาะหาเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องฝากท่านผู้ชมคือเก่าเนาะค่ะเพื่อจะเอาไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้มาตามต่องวดของแม่ใบฟันแม่นเนาะค่ะในงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะงวดที่แล้วนี่แม่ใบเพิ่นก็ให้ถูกเนาะค่ะแม่ใบให้ห้าแปดเนาะค่ะ งวดนี้เราก็มาตามกันเบิ่งใหม่เนาะค่ะว่าแม่ใบเพิ่นสิให้แนวทางเป็นตัวใดเนาะค่ะ มาเบิ่งมาฟังไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้มากับช่องบ่าวเฒ่าสองคนเนาะค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ มาบ้านแม่ใบเนาะค่ะ มาเบิ่งมาฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับแม่
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ
จ้ะ
มันจังไหนยังว่าอั่นไปฝากแน่เด้อพะนะข้อยสิไปซื้อของพะนะหลานนั่นล่ะจูง
ครับ
อืม
มาเนาะ
ฝันบ่แม่หรือจังไรอันนี้
ฝันน้อยๆอืม
ฝันหน่อยๆ
อ๋อ
อ่า
บักเดียวบังข้อบักน้อยๆใส่ท้องกินห้าหยัง
ครับ
อืม
บ้านในเขาโรงเรียนเออโรงเรียนใหญ่บ้านเขาอนุบาลเนาะ
ครับ
จูงมามาฝากไปเลยจูงแขนมันมาล่ะเป็ดจักมาใส่มาขาบนิ้วโป้เฮาเนี่ยกึบโดด
อืม ค่ะ
สีดสีดโอ้ยมันขาบขาบขาบแม่ขาบเป็ดนะ
ค่ะ
ขาบขีบมันสิแม่นิ้วโป้เฮานิ้วเดียวนะ แม่
อืม
นเรียกหยังสิมีแปดบ่ความคิดดอกว่า
อ่า
ค่ะ
กูสิซื้อแม่นพี่หนึ่งนี่บ่เขาจูงเด็กน้อยมาให้ ความคิดของยายดอก
<laughs> ครับ
ค่ะ
ก็เลยถามมาเลขที่มันเลขที่มันตัวใดล่ะนางว่าหั่น อันหนึ่งหนึ่งสี่มันอ้าวหั่นน่ะกว่าสิซื้อไปถามเขามื้อเช้านี่ถามมาเลขที่
ครับ
ค่ะ
เขา
อ่าแต่ว่าแม่มันจะบอกไอ้เลขเป็ดนี่บอกเป็ดจะบ่มีแปดนี่บอก
นั่นล่ะจังนี้
ครับ
อืม
มันหันหาปูเนาะ
หาปูเห็นบ่แม่
ค่ะ
เออ
ยังมีหาหาแปดตรง
อืม
จังใดจังมีแปดอีกว่านี่แม่อันนี้
ๆอ่า
ค่ะ
เป็ดมาขาดนี่นะเอ้า
นั่นแหละครับ
อืม
แปดก็สิมาดูเถอะเลยวาจั่งซี้
เอา
มันตัวใดเนาะบัดนี้มันก็น้อยแฮงมันก็
บ่แน่ดิแม่ ครับ
จ้ะ
น้อยโพดมันบ่ได้นอนมันบ่ได้
ครับ
งวดมื้อหนึ่งได้หลายบ่แม่
อันนี้ ได้สองหมื่นกว่า
โอ
อ่า
้
หาแปดตรงๆนะแม่เนาะ
ได้ลอตเตอรี่สี่ใบ
ค่ะ
อืม
โอ
ลอตเตอรี่จักใบก็แม่
้
สี่
สี่ใบ
อืม
ครับผม
อืม
วันพวกกูสิซื้ออยู่เนาะมันได้ตัวเดียวนึงยาย
อ่า
แม่นค่ะแม่มัน
มันตัวเดียวนึงห้าแปดตัวเดียวเนาะ
<laughs> อ่าครับ
ค่ะ
แล้วตีมักตัวใดเลยแม่เป็ดเป็ดมันมันขาบมือบ่
คิดว่ามันสิเป็นแปดหนึ่งกับสี่หนึ่งเท่านั้นเองความเพิ่นเด็กน้อยมันผู้น้อยนะเลยตีใส่สี่หนึ่งเลย
อื ม
จ้ะ
แต่ว่าจังได้ก็เป็นแปด
แปดจะว่าเป็นแปดแปดสองแปดสามเป็นสันบ่แม่
แปด บ่บ่บ่ปานนั้น
อืม
อันที่ว่าแปดห้ามันก็สิออกแล้วเนาะ
อันออกแล้ว
อืม
ครับ
ค่ะ
เลยตีว่าแปดหนึ่งเท่านี้เพราะว่ามันออกแล้วหนึ่งแปดมันว่า
ครับแปดหนึ่ง มันออกไปแล้วที่แปดหนึ่งหนึ่งแปดแม่
แม่ จ้ะแม่
เขาตีว่าสิใจตีแปดหนึ่งดิ
ครับ
ไปหายายอันพ่อใหญ่อันนี้ล่ะ
ค่ะ
อันเจ้าฝันว่าล่ะพ่อใหญ่ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
อืมฝันแล้วเด้อพะนะว่าหันของเรา
อืม
ครับ
บ่เข้าเนาะ
ค่ะ
มันก็แต้มเดียวคือว่าล่ะของเราก็ได้เนาะ
อ่า ของพ่อใหญ่ตาบอดนั่นบ่แม่
อืมแต้มเดียว
แล้วฝันอีกไป
มันเราฝันแล้วฝันกลางเว้นพะนะเราว่า
ครับ
เอ้าฝันกลางเว้น
<chuckles>
อืม
แบบใดอะ
ค่ะ
กูก็นอนอยู่เนาะพะนะนอนได้อั่นอาจารย์มาพะนะอาจารย์บ่อนความฝันเลยนี่จักสิเป็นฝันแล้วว่า
ครับ ครับ อืม
เพิ่นมาแต่วัดพะนะอาจารย์มาแต่วัดแล้วเพิ่นก็นอนเหยียดมือไปจั่งซี้ล่ะพะนะแล้วว่าเขาเพิ่นเลยเอาอืมลาบเป็ดแหม
ค่ะ
ครับ
ตั้งมือจุลงนี่ว่าซั่นเดะอ้าวลาบเป็ดพะนะเราก็เลยเลยเราเว้าขึ้นเลยว่าแปดหนึ่งบ่
ตัวไหนก็แม่
แปดหนึ่งบ่เพิ่น
โอ
อ่า
เพิ่น้ถามอาจารย์
จ้ะ
อืม
อืม
ยังเว้นเด้นี่
ครับ
อืม
อันเพิ่นว่า อันนี้ลาบเป็ดเอามาให้
ครับ
ค่ะ
มาให้เพิ่นบ่มืนตาดอกเพิ่นนอนหลับพอฟางๆเพิ่นเลยว่าแปดหนึ่งบ่
ครับ
กูจั่งใดจั่งว่าจั่งซี้นะ
อืม
เอ้ามันเป็นเลขข้อยตีได้ต้นก็เลยวาจั่งซี้เนาะ
อืม
อ่า
หาระวังอันใดว่าโทรมานะ
ค่ะ
ก็เลยมาน่ะ
จ้ะ
จั่งแรงว่าแปดหนึ่งติพะนะถามอาจารย์ผู้นั้นล่ะ
ครับ
อืม
ลาบเป็ดเอาลาบเป็ดมาให้เพิ่นเลยวาจั่งซี้พะนะ
จ้ะ
อืม
บ่แต่ว่าสดเด้นี่
ครับแม่
อืม
สดอาจารย์ลาบเป็ดมาให้สดแต่ว่าตั้งใส่มือเพิ่นปั๊บนี่เพิ่นบ่มืนตาความฝันคือในฝันของเพิ่นนี่เพิ่นเลยว่าแปดหนึ่งบ่
ครับ อืม
โอ
ครับแม่
้
แปลกบ่ว่าเนี่ยดอกข้อย
จ้ะ
ครับ
ก็ตีของข้อยแปดหนึ่งเด้
ครับ
ค่ะ
เจ้าก็ยังว่ามาบอกกับอาจารย์ว่าแปดหนึ่งบ่ยังว่านะ
ครับ
โอ้อัน อัน อันที่เอาลาบเป็ดมาตั้งใส่มือให้อีหลีบ่
ความจริง
ความจริง
แต่เราบ่มืนตาเราเลยบอกกับเพิ่น้ว่าแปดหนึ่งบ่
โอ โอ
จังซี้นะ
ครั้บ
เพิ่นว่ากูเว้าได้จั่งใดพะนะเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
แต่ว่าแม่นคือสิเข้ากันกับข้อยแท้เลยว่าจั่งซี้เนาะ
โอ้เลขพ่อใหญ่ตาบอด อ่าคือมาตรงกันให้เลขพ่อใหญ่
อืม
อื้อ
ตาบอดแม่
ไปถามเพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอ้า
อืม
ขึ้นขึ้น
ป๊าดกุ้งแหม
โอ้ ขอเบิ่งกุ้งหน่อยนะคือเด็กมันเอา
อันนี้กุ้ง
คือได้หลายแท้
เอายังไปใส่เอานี่ครับ โอ้ย
เอาสะดุ้งมันหนังนั่นเดี๋ยว
อืม
เอามาทายเบิ่งเลยครับ
มันตากอยู่เห็นบ่นั่นนี่
เบิ่ง
ตากไว้
ป๊
พี่น้องครับ
เดือน
าดกุ้ง
ปาด
งามบ่
งาม
เอ้ยแต่กะละมังสิบ่งามได้
เนี่ย
เอาไปขายบ่ค่ะบัดนี้
หยังเลย
โอ้ เอา
อัน
ป๊
ยังไปไปใส่
ที่เด็ดเด้อไป
าด
เอาไปใส่เอาอันนี้ใส่เอาบ่
ยังมึง โอ้ ล่างดีไปล่ะ
โอ้เนี่ยครับเพิ่นเอานั่น
อืม
เดี๋ยว
ไปใส่
มันสดๆด้วยเนาะ
ครับกุ้งสด
เอาเอามุ้งไปใส่เอา
นั่นเด้มุ้งนั่น
ๆเอามุงไปใส่
อืม
อืม
อื
ป๊าด
ม ครับ
นั่นล่ะอันเพิ่นก็ว่าจั่งซี้ล่ะมื้อเช้าว่าว่าส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ เพิ่นไปใส่ไสล่ะค่ะแม่นี่
<laughs> กุ้งงาม
ใส่อั่น
พาท่านผู้ชมไปเบิ่งกุ้ง
หน้าเจ้าของนี่น่ะใน
โอ
อืม
สาใส่ในสาไหม
้โอ้
ใส่ในสาเนาะแม่เนาะอ่า
โอ้ใส่ในสา อู้งามเนาะ
สาเจ้าของอืม
อ่าเลือก
จ้ะ
มันสด
ตัวใสๆงาม
เลือกตัวงามๆเนาะ
อืมมันสดเนาะ
ๆ เป็นตะก้อยแซ่บ
จ้ะ
อืมงานดิบๆเนาะ
เป็นตาหวานดี
<laughs> เป็นตาหวาน
นั่นล่ะเพิ่นก็
อ่า
ค่ะ
อันแต่ว่าสดแต่เพิ่นเอามาให้กูตั้งจุใส่มือแหมจั่งใดกู
ครับ
อืม
กูว่าอิหยังเกาะแปดหนึ่งบ่
อืม แปดหนึ่งเอ้าคือตรง
อืม
คือจะตรงกับแม่ใบ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเอาของสดมาให้นะตั้งใส่มือเพิ่นเพิ่นนอน
เนาะ ค่ะ
ครับ
อืม
เพิ่นว่านี่เด้อลาบเป็ดพะนะเอามาให้บัดเพิ่นเลยอ้าปากขึ้นเลยว่าแปดหนึ่งบ่พะนะ
อ่า ครับ
อืม
โอ๊ยลาบเป็ดพะนะเอาลาบเป็ดมาให้พะนะ
อื ม เอา และและความฝันแม่ใบ เอาแม่ใบตีเป็นตัวใด
คือตีว่าแปดหนึ่งกับสี่หนึ่งนี่เท่านั้นเพราะว่าอีนั่นจูงลูกมาให้
อ่า
ใส่ท้องขึ้นบักใหญ่
ค่ะ
อืม
ตอนติดซีนี่มายากเด้แม่ใบ
แม่นบ่
อืมแม่นเลขซีนี่บ่บ่บ่มาตั้งแต่ปีที่แล้ว
แต่ว่าอั่นบ้านเลขที่มันหนึ่งหนึ่งสี่
อ่าเพราะว่าซีบ่มาตั้ง
มันก็จะว่าหนึ่งหนึ่งสี่นั่นติก็เขาจูงเด็กน้อยมาให้เนาะจูงมาแล้ว
อ่า
มันใส่ทองเส้นใหญ่แหมบักน้อยๆแหม
ครับ
ค่ะ อืม
อืม
บัดนี้นั่นรถเขาเขาโอ้เขาคิดไปมาแล้วคันมอไซค์พ่อใหญ่พ่อใหญ่ปากฟางแล้วก็เลยว่ากูฝันแล้วเด้พะนะอัน
จ้ะ
ครับ
นี้อันนี้มื้อเช้าตอนโตโทรไปเด้ที่ว่าเป็ดนี่
จ้ะ จ้ะ
อันอันต่องวดมันฝันเพิ่นเลยฝันว่าอั่นบักนี้ล่ะบักเขียวจอยล่ะขี่รถไปฮอดเรือนมันน่ะ
ครับ
กลับขึ้นมาขี่ไปกลับขึ้นมามึงไปเบิ่งท้ายทะเบียนรถกูแน่เด้อพะนะ
อืม อืม
จ้ะ
อันรถเขียวจอขี่ไปมาล่ะว่าซั่นเด้
ครับ
ชื่อแม่นอันนี้ล่ะมันมาถามกูมันบ่อันนั้นพะนะ
อ่า
มันบ่ว่าอิหยังมีแต่ถามขี่กลับไปกลับมาอยู่หั้นนะ
ครับ
ก็เลยไปเบิ่งมันก็เป็นสี่หนึ่งสามหนึ่งแม่เลขมันนะ
ครับ
สี่หนึ่งสามหนึ่ง
อืม
อืม
อันนี้ของพ่อใหญ่นี่
อืม
เพราะว่าลอตเตอรี่มาอั่นจั่งซื้อเสี่ยงอันนี้บ่ทันได้ซื้ออิหยังหั้นนะก็เลย
อันนี้ท่านได้ฝันเต็มที่มันบ่แม่ใบ
บ่น้อยน้อยใส่
ฝันหน่อยๆอ่า
มามา
ค่ะ
เดี๋ยวใกล้มือหาแม่ใบ
คันซื้อนั่นซื้อแล้วเนาะ
อ่า
จ้ะแม่นค่ะ
เอามาหาบหาบแหมหาบคักบ่
อ่าฝันฝันโอ้ฝันได้หาบหาบ
แม่นค่ะ ฝันได้หา
หาบ
ปู
ปูเนาะค่ะเนาะ
ปูอืมไต่
อืม
จ้ะ
ยาวยาวออกแหม
ครับ
จ้ะ
อันนี้ฝันไว้เด็กที่ว่าเด็กหน่อยยังเกาะ
เขาจูงเด็กน้อยมาให้
เขาจุ่มเด็กหน่อยมาให้
เราใส่สร้อยเส้นใหญ่
เด็กน้อยใส่ทอง
อ่าใส่ท้องเส้น
ใหญ่
ค่ะ
ใหญ่ๆ
อืม
มันจะบ่มีเก่าบ่บ่แปดเก่าบ่แม่ใบ
บ่มันเก่าเด้บ่ผู้เฒ่ามีแต่เด็กน้อยอันผู้
ผู้เฒ่าจะเป็นเก้า
ค่ะ
จูงมาก็บ่ทันเฒ่า
อ่า
เป็นแนวเขาก็ได้ลูกผู้เดียวนั่นล่ะผู้
จะบ่เป็น
จ้ะ
จูงมา
แปดหนึ่งแปดสองบ่
จักก็ยังว่าอยู่
อืม
บ่มักคือแหม
แม่ใบมักแปดหนึ่งแปดหนึ่งกับสี่หนึ่ง
แม่น เพราะว่าเป็ดเนาะคาบคักอุบาทว์แหม
อ่า
อ๋อ เป็ดคาบหัวนิ้วโป้มือ
คาบจะมากัดคักอือ
เป็ดขาบหัวในโป
ค่ะ
แล้วมาคาบคิดออกคิดออกฮ้องของฮ้องเนาะเป็ดไงเอ้าออกจากปีกมาเป็นเป็ดก็เลยว่าซั่นดอกจะมาสูน
มือ อ่า
<laughs>
แท้ว่าซั่นดอก
<laughs> ครับ
ค่ะ
แต่มันคือสองงวดบางหันซ้ำถูกแล้วเด้อคันซื้อเลขมาเสี่ยงเนาะนี่เรา
อืม ครับ
ค่ะแม่นอยู่แม่
บ่ได้ซื้อหยัง
อืม
อืม
ทั้งเราบ่ได้นี่
อืม ครับ
ค่ะ
อืมอ๋อกะ
นี่
เลขอ่าพ่อใหญ่ตาบอดกะแปดหนึ่งบ่แม่ใบ
เออเพิ่นสิว่าแปดแปดหนึ่งบ่หั้นนะเพิ่นเว้า
อ่าแปดหนึ่ง
ค่ะ
กับกับอาจารย์เพราะว่าเพิ่นเอาลาบเป็ดตั้งใส่มือให้
ครับ
ค่ะ
ครับอืม
แล้วว่าแปดหนึ่งบ่พะนะคือจั่งใดสิเว้าไปจั่งซั้นว่าซั้นเลาว่าเลานอนหลับมันแหม
<laughs> ค่ะ
<laughs>
จั่งใดละเมอมาว่าแปดหนึ่งบ่พะนะ
ครับ
ลาบเป็ดพะนะอาจารย์ว่า
อืม
<laughs>
ค่ะ
บ้านซื้อเลขนี่
ครับ
บ่รู้จักกันซื้อ
ตาแม่ใบก็ตีเป็นแปดหนึ่ง
อืมเฮ้ย
ค่ะ เนาะค่ะสำหรับแนวทางของแม่ใบฝันแม่นเนาะค่ะในงวดวันที่
แน่นอนอยู่วัดแล้วแต่ก็ฝันต่องวดเนาะ
สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะแม่ใบเพิ่นก็ได้ฝันแล้วเนาะค่ะเพิ่นฝันว่า
แน่นอน น้อยกันกัน
มีผู้หญิงจูงเด็กน้อยมาให้เนาะค่ะแม่ใบเพิ่นก็ได้ตีใส่สี่หนึ่งค่ะ กับฝันว่าเป็ดคาบมือเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ตีใส่แปดหนึ่งเนาะค่ะแปดหนึ่งสี่หนึ่งนาะคะท่านผู้ชมค่ะ เน้นที่สี่หนึ่งเด้อค่ะค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะแม่ใบเพิ่นก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันเนาะค่ะสำหรับตัวเลขนั้นสิเข้าสิหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะคะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีถูกหวยด้วยเงินไปน้ำกันในงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะค่ะสุกๆมันๆสุขุสุขคนเนาะค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ